กลุ่มฟังมวยหูฟรี ไม่ว่าจะสามยก ห้ายก ดูได้ ไม่ว่าจะเจ็ดสีหรือ one ลุมพินี วิเคราะห์มวยเด็ดจากเซียนมวยมากประสบการณ์ ต้องที่นี่ที่เดียว สยามมวยเดือด
สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมีสยามมวยเดือดนะครับ สมาชิกนะก็วันนี้มาวัดสายตานะศึกมวยไทยเจ็ดสีนะประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับณเวทีมวยเจ็ดสีนะก็เริ่มชกตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะถ่ายทอดช่องเจ็ดสีนะครับก็เป็นรายการมวยอีกหนึ่งรายการนะมวยไทยเจ็ดสีที่อยู่คู่คนไทยมานานนะนับได้ว่าตั้งแต่รุ่น ปู่ย่าตายายเลยก็พูดได้นะครับก็ชอบอยู่สี่คู่หลักๆนะสมาชิกคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านเจ้าทัพหลวง เพชรเกียรติเพชรเจอกับพรนำโชคสอภูมิพัฒน์นะพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะคู่ที่สองเนี่ยก้องโนวาบางแสนไฟขับเจอกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะ ส่วนคู่ที่สามในหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยเจอกับทางด้านเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะทางด้านเพชรฤทธิ์ก็คือลูกศิษย์ของเสี่ยแขกนะส่วนคู่เอกนะครับวันชัยน้อยสอทอเหยี่ยวบางแสนเจอกับเพชรสยามจอพัทลียานะครับโอ้โหคู่นี้บอกเลยว่า เดือดปุดปุดเดือดปุดปุดนะครับสมาชิกนะก็ก่อนอื่นนะครับก่อนไปรับชมรับฟังคู่มวยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งนะเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับแต่ว่าถ้าใครนะ ยังไม่มีกลุ่มนะฟังวิเคราะห์มวยฟังทัศนะมวยนะครับแอดเข้ามาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด นะครับย้ำว่ามีแอดนำหน้าด้วยนะครับสมาชิกนะเพียงแค่คุณอยู่บ้านเนี่ยคุณรู้เลยนะครับว่า บรรยากาศมวยหูในสนามเป็นยังไงนะครับสมาชิกนะบรรยากาศเป็นแบบเป็นยังไงนะแดงน้ำเงินเข้ามุมเป็นยังไงนะฟังจากเซียนใหญ่แน่นอนนะของผมไม่มีกิ๊กก๊อกนะเซียนระดับแนวหน้าแน่นอนนะครับสมาชิกนะ แดงเข้ามุมเป็นยังไงน้ำเงินเข้ามุมเป็นยังไงหน้าเสือแดงเป็นยังไงนะบรรยากาศควรออกฝั่งไหนนะครับอย่าลืมนะครับมวยซิกมีจริงนะไม่ว่าจะห้ายกสามยกมีหมดนะครับสมาชิกนะ มาเริ่มกันเลยนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านเจ้า ทัพหลวงเจอกับพรนำโชคเนี่ยเจ้าทัพหลวงเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนอายุสิบเก้าปีนะครับชกมวยมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบครั้งนะครับเป็นมวยฝีมือนะครับซ้อมที่ ชุมแพขอนแก่นนะครับหนักปล่อยๆเนี่ยห้าสิบเก้าถึงหกสิบสองกิโลกรัมนะครับก็ฉายาอื่นก็ทัพหลวงอเมืองชุมแพฟ้าอุทัยน้อยแดงรถดีนะครับนะก็ ใช้หลายชื่อนะครับเคยอยู่พอหลักบุญมั่งอะไรมั่งนะครับก็ปะปนกันไปนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือเตะต่อยหมัดแทงปั้มตีรุนแรงนะแต่แข็งแกร่งนะครับนะส่วนทางด้านเจ้าพรนำโชคสอภูมิพัฒน์เนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนอายุสิบเก้าปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าสี่สิบครั้งนะเป็นมวยขวามวยบูนะซ้อมที่สอภูมิพัฒน์นะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเอ้ยขอโทษทีนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ หนักปล่อยๆในหกสิบสอง หกสิบสามกิโลกรัมนะครับก็ เป็นนักชกบูดุดันนะปลายแข็งแกร่งเหมือนกันนะ ถามผมว่าคู่นี้ชอบใครนะก็มาดูฟอร์มหลังกันก่อนดีฝ่านะฟอร์มหลังทางด้านเจ้าทัพหลวงเนี่ยชนะน็อกทางด้านเจ้าดาวสยามสอเดชพันธ์มานะครับส่วนทางด้านเจ้าพรนำโชคเนี่ยฟอร์มหลังเนี่ยนะก็แพ้คะแนนให้ทางด้านเจ้าป่าพิภพเอราวัณมาถามว่าผมชอบใครนะคู่นี้ระหว่างพรนำโชคกับทางด้านเจ้าทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเนี่ยคู่นี้ผมยังมองไปที่ พรนำโชคนะครับนะพรนำโชคสอภูมิพัฒน์นะผมมองว่าหลักเหลี่ยมดีนะออกอาวุธแม่นยำนะแล้วก็เก๋านะมวยตัวนี้ครบเครื่องเก๋าสดนะหนุ่มแรงเลยใช้ได้นะชอบไปที่พรนำโชคสอภูมิพัฒน์นะครับส่วนคู่ที่สองนะเป็นทางด้านเจ้าก้องโนวาบางแสนไฟกับไฟขับเจอกับทางด้านเจ้าเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับก็เป็นมวยของกรุงเทคโนนะครับนะในศึกสอนสมหมายนะแล้วก็อยู่กับเสี่ยหมายบางกะปินะครับหรือว่าน้าหมายบางกะปิเป็นที่รักของแฟนมวยทุกคนนะครับก้องโนวาเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนอายุยี่สิบปีนะครับชกมวยมาไม่ต่ำกว่าสี่สิบครั้งนะเป็นมวยขวามวยเข่านะซ้อมที่วอสุขสันต์เพชรบูรณ์น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยหกสิบสอง หกสิบหกกิโลกรัมนะมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดนะมีหมัดนำนะขวางหน้าเสียบเข่าสูสีนะ สูสีเลยนะมวยคู่นี้นะก็ส่วนทางด้านเจ้าเพชรก้องฟ้านะวอเทคโนหลวงปู่สวงเนี่ยนะก็เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนนะอายุสิบแปดปีนะครับชกมวยมาไม่ต่ำกว่าสามสิบแปดครั้งนะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะซ้อมที่ เทคโนหลวงปู่สวงนะครับก็น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่หกสิบ หกสิบสองกิโลกรัมนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับสูงยาวเข่าดีแหลมนะซ้ายนำศอกสวนแรงนะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังนะฟอร์มหลังของก้องโนวาบางแสนไฟขับเนี่ยนะก็ชนะน็อกทางด้านเจ้าอาชาไหนวออุรชามานะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงเนี่ยนะครับก็เป็นทางด้านเจ้า ชนะน็อกไข่มุกขาววันของโอม ดับเบิลยู เค โอ มานะครับโอ้โหฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะทางด้านเจ้าเพชรก้องฟ้าเนี่ยนะส่วนตัวผมถามว่าชอบใครนะคู่นี้นะสมาชิกนะชอบไปที่เพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะผมยังมองว่าใช้ได้นะครับมองว่าใช้ได้เลยนะมองว่าใช้ได้นะครับนะหลักเหลี่ยมฟาร์มมงฟาร์มแม่นผมมองว่าดีฝากล้องโนวานะครับนะฟาร์มมงฟาร์มแม่นดีฝานะแล้วฟอร์มเฟิร์มใช้ได้นะมวยตัวนี้ถ้ามีโอมีโอกาสนะเก็บถึงน็อกอย่างเดียวนะครับสมาชิกนะส่วนคู่ที่สามนะหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยเจอกับเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะ เจ้าหยกคีรีเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนอายุยี่สิบสี่ปีและชกมวยมาไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งนะเป็นมวยเข่านะซ้อมที่ ที เอ็น มวยไทยยิมนะครับหนักปล่อยๆเนี่ยห้าสิบเก้าถึงหกสิบสามกิโลกรัมนะครับก็ เป็นมวยเข่าเตะต่อยแรงลูกลูกลูกปั้มหมัดฟัดตีขยันนะออกอาวุธ ออกอาวุธเนี่ยออกอาวุธมาใช้ได้นะแล้วก็เคยเคยชนะมาแล้วด้วยนะครับเคยพลิกชนะทางด้านเจ้าเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมานะส่วนเจ้าเพชรฤทธิ์เนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นั้นเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนนะครับอายุยี่สิบปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งนะเป็นมวยขวามวยฝีมือนะซ้อมที่พีเคแสนชัยนะครับก็ลูกศิษย์เสียแขกนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะถีบนำฝังหน้าแทงอาวุธรุนแรงปลายมีฮึดนะครับครั้งล่าสุดเนี่ยก็ ทางด้านเจ้าหยกคีรีเนี่ยนะแพ้น็อกให้ทางด้านเด่นสิทธินายกทวีปประพงศ์มานะครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรฤทธิ์เนี่ย ครั้งล่าสุดก็ชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีมานะครับ แต่คู่นี้เคยชกกันหนึ่งครั้งนะครับต้องบอกก่อนนะสมาชิกคู่นี้เคยชกกันหนึ่งครั้งนะเป็นทางด้านเจ้าหยกคีรีเนี่ยพลิกชนะมานะวันนั้นนะแต่ผมยังมองว่าวันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันนะครับนะวันนี้ชอบไปที่เพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยนะมองว่าน้ำเลี้ยงดีอยู่ค่ายดีนะมั่นอกมั่นใจดีนะชั่วโมงนี้ยาสวนมวยเสียแขกนะผมบอกให้นะ ยาสวนมวยเสียแขกนะโหกำลังมั่นอกมั่นใจนะค่ายค่ายใหญ่ค่ายดังยาสวนให้ได้เลยคู่นี้ชอบไปที่เพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะส่วนคู่เอกของรายการนะโอ้โห ไม่พูดถึงไม่ได้นะ วันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนเจอกับเพชรสยามจอพัทลียานะ วันชัยน้อยเนี่ยเป็นนักชกจากนครพนมนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนอายุยี่สิบห้าปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งนะเป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะ ซ้อมที่แฟร์เทคนะครับก็ ใช้ได้เลยมวยตัวนี้ใช้ได้น้ำหนักปล่อยๆนะอยู่ที่ ห้าสิบแปดถึงหกสิบสอง กิโลกรัมนะ ก็เป็นมวยฝีมือนะครับก็เหมือน ปากกาสิทธิสารวัตรเสือนะแล้วก็ระเบียงฟู้ดนครพนมสิทธินายก ไก่แปดริ้วนะโหสีเสื้อไม่ธรรมดานะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะเหลี่ยมดีขวางหน้าแทงหมัดนะศอกรุนแรงสวนเหลี่ยมเชิงดีนะครับทางด้านเจ้า วันชัยน้อยนะส่วนทางด้านเจ้าเพชรสยามโหชื่อนี้ก็ใช้ได้นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนอายุสิบเก้าปีนะเป็นมวยฝีมือนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งนะมวยฝีมือครบเครื่องเลยเป็นมวยซ้ายนะครับซ้อมที่จอพัทลียากีฬาสยามสุรินทร์นะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย หกสิบ หกสิบห้ากิโลกรัมนะก็ ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยดีฝ่านะครับก็ เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับโอ้โหล็อกลัดตีเหนียวแน่นศอกอันตรายปลายแข็งแกร่งนะครับมาดูฟอร์มครั้งล่าสุด ฟอร์มครั้งล่าสุดเนี่ยวันชัยน้อยเนี่ยแพ้คะแนนให้ทางด้านฉลามดำนายกเอกท่าสลานะส่วนทางด้านเจ้าเพชรสยามเนี่ยนะครั้งล่าสุดเนี่ยก็ เสมอกับปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยมาโหวันนั้นเสมอก็แฟนมวยเสียงแตกนะครับนะทางด้านปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยกับเพชรสยามเสมอกันแฟนมวยเสียงแตกเลยนะวันนั้นแฟนมวยเสียงแตกนะวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่เพชรสยามจอพัทลียานะผมมองว่าเก๋าฝ่านะเก๋าฝ่าหลักเหลี่ยมหลักเหลี่ยมดีฝาแม่นคมแม่นยำมากฝ่านะทางด้านเจ้าเพชรสยามเนี่ยชกมวยมาก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะผมยังมองว่าวันชัยน้อยเนี่ยพึงขึ้นมานะเคยอาจจะเป็นมวยเก่ามวยอะไรแต่ผมยังมองว่าพึงขึ้นมามองว่าฟาร์มสดยังกดฟาร์มเก่าของเพชรสยามยังไม่อยู่แล้วกันนะสมาชิกนะก็ชอบประมาณนี้นะนะชอบตามกันไปได้นะถ้าไม่ชอบก็สวนกันไปนะเอาไว้เป็นแนวทางนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าใครยังไม่มียังไม่มีกลุ่มนะฟังวิเคราะห์มวยนะทัศนะมวยนะทีเด็ดมวยนะครับแอดเข้ามาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด ย้ำว่ามีแอดนำหน้าด้วยนะครับสมาชิกนะอย่างที่ผมบอกนะคุณแค่นอนอยู่บ้านเนี่ยคุณรู้เลยว่ามวยหูบรรยากาศในสนามเป็นยังไงนะครับ แดงน้ำเงินเข้ามุมเป็นยังไงกรรมการตัวบนชอบตัวไหนนะรู้หมดนะครับสมาชิกนะฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าเป็นไปได้กดกระดิ่งเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากทางด้านสยามมวยเดือดนะครับ